เจนี่ มิกกี้ เกาะขอบเวทีให้กำลังใจน้องโนล่าเดินแบบโมเมนต์นี้น่ารักมากๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่น่ารักและก็แสนอบอุ่นจริงๆค่ะสำหรับครอบครัวของนางเอกสาวเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณกับสามีหนุ่มมิกกี้นนท์ที่ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีมุมหวานๆออกมาได้เห็นผ่านทางสื่อโซเชียลของตัวเอง แต่ก็มักจะมีคลิปถ่ายจากคนรอบข้างออกมาให้ชื่นใจเสมอ ล่าสุดมีอินสตาแกรมหนึ่งได้เผยคลิปที่ทำเอาหลายคนนั้นใจฟูกันเป็นแถวค่ะ เมื่อเจนนี่นั้นได้แท็กทีมมิกกี้มาเชียร์ลูกสาวสุดที่รักน้องโนล่าเดินแบบลุยเดี่ยวเฉิดฉายความน่ารักอยู่บนเวทีในงานอีเวนต์งานหนึ่ง ซึ่งทางคุณพ่อและคุณแม่ก็แอบตื่นเต้นแทนลูกอย่างเห็นได้ชัด อีกทั้งยังเกาะติดขอบเวทีผลัดกันถ่ายรูปขณะที่น้องโนล่านั้นเดินแบบอีกด้วย งานนี้แฟนๆ ที่เห็นต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ในความน่ารักและก็อบอุ่นของครอบครัวนี้กันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ อาทิ น่ารักหน้าตาเหมือนคุณพ่อมาก โนล่าเดินแบบเหมือนคุณแม่มากๆ น่ารัก รักกันไปนานๆนะคะ ครอบครัวน่ารัก พี่โนราเก่งน่ารักเป็นต้น เห็นแบบนี้ก็อบอุ่นหัวใจจริงๆเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ